สวัสดีค่ะมะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันนะคะ แล้วก็มาชมรีวิวรถก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้านั่นเองค่ะสำหรับคันนี้ค่ะที่ลูกค้าชมอยู่เป็นรถ HondaCity Hatchback รุ่น เอส วี นะคะ สีขาวมุก ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน นะคะ ที่รวมค่าสีขาวมุกเข้าไปแล้วนะคะ สีขาวมุกจะมีค่าสีบวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะ แน่นอนนะคะ เห็นแต่งครบแบบนี้นะคะ ก็เตรียมนะคะที่จะส่งมอบให้ลูกค้าแล้วนะคะสำหรับคันนี้ติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตรอบคันฟิล์มนะคะ คิ้วกันสาดเนาะเดี๋ยวเราเริ่มต้นเช็คให้ลูกค้าเลยนะคะ เริ่มต้นจากด้านหน้าของรถยนต์เราจะบอกว่าเดิมๆคันนี้เนี่ยกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะคะ แต่ คันนี้ลูกค้ามะนาวนะคะ ซื้อในส่วนของกระจังหน้าเพิ่มนะคะ กระจังหน้าแบบ อาร์ เอส แต่ตอนนี้ต้องขออภัยจริงๆนะคะ เนื่องจากแบบของติดแบ็คนะของค้าง ก็เดี๋ยวของมาถึงนะคะมะนาวก็จะนัดลูกค้านะคะ เข้ามาติดตั้งเนาะ ก็ตอนนี้ก็เดิมๆนะคะ ไปก่อนนะ ด้านหน้าของรถยนต์นะคะ ก็ติดตั้งในส่วนของสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตด้านหน้าจะเป็นชิ้นส่วนบริเวณนี้นะคะ ตรงนี้นะสำหรับคันนี้ไม่ได้ติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย แต่ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ที่จะติดตั้งเพิ่มเติมเป็นของแท้ก็ราคาจะอยู่ประมาณ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า บาทนะคะ ของแท้จะมีสวิตช์ไฟที่บริเวณไฟหน้านั่นเอง บริเวณที่เปิดนะคะ จะอยู่ที่สวิตช์ไฟหน้านะ แล้วก็ถัดมานะคะ ภายนอกเนาะ ก็จะเป็นในส่วนของคิ้วตกแต่งซุ้มล้อหน้านะคะ ก็จะอยู่บริเวณนี้เลย ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันสองชิ้นค่ะ ตอนนี้มะนาวก็เปิดไฟหน้าไฟแบบไฟฉุกเฉินนะคะ เช็คระบบไฟมาให้ลูกค้าในตัวเลย ถัดมานะคะ บริเวณด้านข้างค่ะ ก็จะติดตั้งเป็นสเกิร์ตด้านข้างนะคะ สเกิร์ตด้านข้างจะติดตั้งเป็นของโมดูโลแท้นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ สเกิร์ตจะเป็นชิ้นส่วนที่ประกบเข้าไปนะคะ ก็จะมีปุกน็อตยึดตามจุดต่างๆนะคะ แล้วก็สำหรับ ฟิล์มนะคะ ฟิล์มรอบคันบานหน้านะคะ คันนี้ติดตั้งเป็นของ สาม เอ็ม ลูกค้ามะนาวเลือกความเข้มเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันเลยนะคะ สำหรับบานหน้าก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าแบบว่าขอโจทย์แบบ ให้โจทย์มะนาวมาว่าขอแบบกลางๆนะคะ แบบว่าไม่มืดไปแล้วก็ไม่สว่างไปนะคะ คันนี้ติดตั้งคิ้วกันสาดด้วยนะคะ คิ้วกันสาดก็เป็นของแท้ค่ะ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันสี่ชิ้นนะคะ ติดตั้งแล้วเรียบร้อยค่ะ สำหรับรุ่น เอส วี นะคะ ก็เป็นรุ่นยอดนิยมนิยมเลยนะคะ ราคา หกแสนแปดหมื่นห้าพัน นะคะ ที่รวมค่าสีแล้ว ถ้ายังไม่รวมค่าสีนะคะ ก็จะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ค่ะ ถัดมาสำหรับบริเวณด้านท้ายของรถยนต์นะคะ ก็จะมีติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยสองจุดนะคะ แล้วก็สเกิร์ตที่เป็นท่อคู่แบบนี้นะคะ มะนาวแจ้งก่อนนะ สเกิร์ตตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่ามันจะเป็นของเทียบเคียงนะคะ ซึ่งจะไม่ได้มีผลกระทบต่อท่อจริงนะคะ ท่อจริงก็จะแบบ หัวท่อเขาจะพ่นลงลงด้านล่างนะคะ ก็ไม่กระทบกับการใช้งานของปลอกท่อแน่นอน คันนี้ไม่ติดตั้งสปอยเลอร์เพิ่มนะคะ เดิมๆก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าที่สนใจที่จะติดตั้งโมดูเอ่อสปอยเลอร์โมดูโลเพิ่มนะคะ ก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้เลยนะคะ ชิ้นส่วนนะคะที่ติดตั้งไปเนี่ย อุปกรณ์ภายนอกมีการคุ้มครองจากประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับบริเวณด้านท้ายนะคะ ก็จะมีในส่วนของถาดท้ายเนาะ แล้วก็ที่เห็นเป็นกล่องๆตรงนี้นะคะ ก็อย่างที่มะนาวแจ้งเนาะ เราค้างในส่วนของกระจังหน้ารถของลูกค้านะคะ ก็คือกระจังหน้าของมาไม่ครบนะคะ ก็จะมีเพียงบางบางชิ้นบางส่วนนะคะ ก็เลยจะห่อแบบนี้ บรรจุแบบนี้ให้ลูกค้านะคะ เก็บไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวอีกชิ้นส่วนหนึ่งมานะคะ เดี๋ยวจะเรียกมาติดตั้ง ก็ถือว่าเป็นการได้ใช้งานจริงเลยนะคะ ของเบาะหลังเนาะ พอพับเบาะแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็สามารถบรรจุของได้เยอะนะ เนี่ยค่ะ สามารถใส่ของได้เยอะเลย จะพับเบาะทรงสูงก็ได้นะคะ หรือว่าจะพับเรียบแบบนี้ก็ได้เลย ลูกค้าที่เข้ามาชมคลิปนะ หรือว่าท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามาดูเนาะ แล้วก็สนใจนะคะ ที่แบบจะออกรถยนต์ ห้า ประตูนะคะ ของ HondaCity เราเนี่ย ก็เข้ามาชมมาดูก่อนได้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มการตัดสินใจนะคะ แล้วยิ่งช่วงนี้มีการเขาเรียกว่าแถมแบบของแถมเยอะแยะมากมายก่ายกอง แถมโดยที่แบบว่าลูกค้าซื้อเพียงบางชิ้นเท่านั้นนะคะ บางชิ้นก็รับไปฟรีๆเลย อย่างเช่นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันแบบนี้นะคะ คิ้วกันสาดก็จะประมาณนี้เลยนะคะ มีปุ๊กน็อตยึดให้นะ สำหรับบริเวณด้านในนะคะ อย่างที่มะนาวบอกนะ เมื่อกี้เลยก็คือแบบว่าของแถมนะคะ เยอะแยะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยภายในติดตั้งในส่วนของแป้นวางเท้าแบบสปอร์ตให้ด้วยนะคะ รวมถึงไฟส่องสว่างที่เท้านะคะ ก็ติดตั้งให้เวลาที่เปิดประตูปุ๊บก็จะมีไฟส่องสว่างปั๊บขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นสีขาว แบบนี้เหมือนกันนะคะ ชิ้นส่วนนี้เรียกว่าคิ้วบันไดแบบ แอล อี ดี นะคะ ก็จะมีไฟติดส่องสว่างสำหรับบริเวณคู่หน้านะคะ สำหรับคู่หลังก็จะเป็นแบบคิ้ว บันไดสแตนเลสนะคะ ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันคู่หน้าสองชิ้นนะคะ ด้านหลังอีกสองชิ้น ทำไม ทำไมรุ่น เอส วี ขายดีนะคะ มะนาวมองว่าส่วนหนึ่งก็ในเรื่องของเบาะหนังนะคะ ก็มีเขาเรียกเป็นเบาะหนังแบบนี้มาให้จากโรงงานเลย เบาะหนังสีดำนะคะ เดินตะเข็บด้ายสีขาว พวงมาลัยก็หุ้มด้วยหนังนะคะ ในเรื่องของปุ่มสตาร์ทนะคะ มีมาให้ทุกรุ่นนะ แล้วก็หน้าตามาตรวัดก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะคะ รวมถึงนะคะรุ่น เอส วี นะ มีจอทัชสกรีนขนาด แปด นิ้วแบบนี้มาให้แล้วนะคะ ถ้าในรุ่น S Plus จะไม่มีแบบนี้นะ รุ่น S Plus สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะคะ ของทางศูนย์มะนาวเนี่ยจะเป็นของ Lenovo นะคะ ขนาด เก้า นิ้ว ใหญ่กว่าที่มาจากโรงงานอีกค่ะ แต่ก็ติดเต็มนะ พอดีสวยเลยเป็นจอ Android ก็ถัดมานะคะสำหรับ แอร์นะคะในรถของรุ่น เอส วี เนาะก็จะเป็นแบบว่ามี แอร์ Auto มาให้นะคะ มี ยู เอส บี ให้อีกสอง อีกสองตำแหน่งนะคะ แล้วก็มีช่องจ่ายไฟสำรองให้ด้วยอีกหนึ่งตำแหน่ง แต่ช่องจ่ายไฟสำรองนะคะ ก็จะเป็นที่แบบ เอ่อ เดินสายของกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ แต่กล้องบันทึกหน้ารถตอนนี้จะยังไม่ได้ติดตั้งเนาะ เพราะว่ารถเพิ่งติดตั้งฟิล์มนะคะ ยู เอส บี สองตำแหน่งเนาะ ก็สามารถใช้ในส่วนของ Apple CarPlay ได้นะคะ เสียบสาย ยู เอส บี ที่ช่องบริเวณนี้เขาก็จะเด้งขึ้นมาว่าคุณต้องการใช้ Apple CarPlay ไหมนะคะ หรือเป็น Android Auto เราก็กดเลือกได้เลยนะคะ ก็คันนี้ปูผ้ายางให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ปูผ้ายางให้แล้วเรียบร้อยนะ รุ่น เอส วี มีพนักเท้าแขนด้วยนะ ตรงนี้ด้านหน้านะคะ หน้าตาของกุญแจก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันสองดอกนะคะ ก็สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจที่จะออกรถยนต์ HondaCity Hatchback นะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นเลิศมากๆเลยนะคะ ก็ดอกเบี้ยจะเริ่มต้นนะคะที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อเราดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ผ่อนชำระที่ สี่สิบแปด งวดนะคะ ก็อยากใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะคะ สนใจรถยนต์รุ่นไหนนะคะ สามารถเข้ามาสอบถามมะนาวเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกอาชีพนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ